กันบนเรือนะครับ นี่ เออ โอ้โห สุดยอดดีครับ โอ้ ก็จะมีดีเจนะครับนี่ นี่นะครับก็จะเป็น นักท่องเที่ยวที่รอลงเรือนะครับนี่ มาอย่างเยอะนะครับนี่ยัง ขนาดยังไม่ทันมืดนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ มารอขึ้นเรือกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ ร้านนั้นก็ แดนกระจายนะครับ โอ้โหแรงกระจาย จะเป็นการแข่งเต้นนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ตอมกาอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ นี่ตอมจะพาชมบรรยากาศอยู่ที่ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนี่ลงเรือกันนะครับช่วงนี้เนาะ ห้างไอคอนสยามก็จะมีงานเต้นนะครับ โอ้โห เรือข้างนอกนี่เต็มนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ เอ้ยเรือ เรือลำนี้ไม่เคยเห็นนะครับนี่ นี่แหละครับ น่าจะเป็นเรือใหม่นะครับ ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย เหมือนเรือของโรงแรมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เหมือนจะเป็นเรือของโรงแรมใช่ไหมนี่ เหมือนเรือของโรงแรมนะครับนะ โอ้โหเรือ ชมวิวสามสิบบาทนะครับ ตอนนี้ก็ล่องเรือนี่ได้วิวสวยนะครับตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวลงที่ท่าเรือไอคอนสยามนี้เยอะนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเวลาประมาณห้าโมงนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือชมวิวนะครับสามสิบบาท นักท่องเที่ยวนี่เต็มเลยนะครับ โอ้โหพี่น้อง เต้นกันบนเรือนี่สนุกเลยนะ โอ้โหออกไปแล้วครับนี่ลำหนึ่ง นักท่องเที่ยวนี่เต็มลำเรือเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะครับนี่มารอลงเรือนะครับ โอ้โห แม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> สุดจริงๆครับเนี่ย โอ้โห เล่นดนตรีอยู่บนเรือนะครับ โอ้โหพี่น้อง มองไปนี่มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับเนี่ย มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นเรือดินเนอร์นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็จะซื้อตั๋วลงเรือนะครับ นี่ครับเป็นทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับนี่ เป็นทัวร์ชาวอินเดียนะครับ โอ้โหพี่น้อง น่าจะรอลงเรือนะครับ จะเป็นทัวร์ชาวอินเดียนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านน้ำปั่นก็มีนะครับนี่ แต่ว่านี่โอ้โหนักท่องเที่ยวรอลงเรือนะครับ เป็นชาวอินเดียนะครับนี่ มารอลงเรือนะครับ นักท่องเที่ยวนี่รอลงเรือนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเรือจะมากี่โมงนะครับ โอ้โหพี่น้อง <laughs> เต็มลำเรือเลยนะครับลำนี้ โอ้โหลำนั้นก็ออกไปแล้วนะครับเต็มลำเรือนะครับเมื่อกี้เนี่ย ลำนี้น่าจะ จอดเทียบท่านะครับ โอ้โห แล่นกันบนเรือนะครับ มาหาจุดนั้น โอ้โห โอ้โหพี่น้อง เต้นกันบนเรือนะครับนี่ เออ โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ ก็จะมีดีเจนะครับนี่ โอ้โหสนุกจริงๆนะครับเนี่ย โอ้โหนักท่องเที่ยวนี่สนุกจริงๆนะครับ ป้าร้านนี้ก็ไม่แพ้กันครับนี่ นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยครับ โอ้โหร้านนี้นะครับ อยู่ชั้นล่างนี่ไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ร้านบนนี้เต็มนะครับ โอ้โห เต้นอย่างเต้นกันอย่างมีความสุขนะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่ต้อนรับกันแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศตรงที่ท่าเรือ ไอคอนสยามนะครับนี่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมารอลงเรือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเที่ยวแรกนะครับเนี่ย คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นเที่ยวแรกนะ โอ้โหลำนี้ออกไปแล้ว โอ้โหแล่นกระจายครับ โอ้โหนี่นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือแล้วครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งกำลังลงไปนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับโอ้โห ก็จะมีนักท่องเที่ยวทัวร์หนึ่ง ลงไปก่อนนะครับนี่แล้วก็มีอีกทัวร์หนึ่งขึ้นมานะครับนี่น่าจะเป็น ทัวร์เมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาจากเรือแล้วครับเมื่อกี้นี้โอ้โหแล่นกระจายเลยนะครับ โอ้โหลำนั้นก็เต็มนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับเมืองไทย จุดนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ รอลงเรือกันนะครับ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่รอลงเรือกันครับเนี่ย ก็จะรอชั่วโมงกันนะครับรอเรือมานะครับเนี่ย นั่งพื้นกันแบบนี้เลยนะครับ ชิลสุดๆนะครับนี่ นี่ โอ้น่าจะเป็นลำนั้นน่าจะเข้ามาครับน่าจะรอลำนี้ออกก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้อมกาไหลพาทุกคนมาชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่ รอลงเรือกันนะครับก็ เป็นจะได้นั่นก็ฝากพี่น้อง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ตำหนิติเตียนกันได้เนาะพี่น้องเนาะแนวไรมันดีแนวไรมันบ่ดีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะจาก พี พี เอฟ ซี เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง